สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว
ไอ ไอเดีย วันนี้
วันนี้อะไร
ผมดูก่อนครับของ ใหม่
Top สิบ อาร์ เอฟ นี่นี่ หนึ่ง จี ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ตัว
หนึ่ง จี
ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับเนี่ย
เครื่องที่มี อาร์ เอฟ
ครับ
แล้วก็ หนึ่ง จี ก็ ซี พี ยู หนึ่งกิก
ตัวใหม่ล่าสุดอ๋อ
ใช่ตัวเดิมที่เรามีอ่ะมัน ห้าหนึ่งสอง
อ๋อครับ
อืม ซี พี ยู มันตัวเก่า ตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่ เทียบเท่ากับอะไร โอ ที เอ ห้า Top สิบ เอช เก้า
ครับผม
อันนี้ความสวยของภาพ
ก็คมชัด
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ทั้งงานบ้านก็ได้นะ
ครับ อืมครับ
บางคนบอกว่าเฮียมีสินค้าดีๆ ชัดๆ ทนๆ
ครับ
แล้วก็ตัวใหญ่ๆ มีไหม
อ่า
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
นี่เลยครับ
แต่มันจะแพงหน่อยท่านเองใช้ทั้งงานบ้านและงานระบบ
ครับ ครับผม
แต่ส่วนใหญ่เขาไปใช้งานระบบกัน
ครับโอ้แกะดูครับ
นะครับ อืม
ครับท่านผู้ชมแกะออกมา
อืม
สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ว่าชัดเจ้า
อืมเอวี
สาย เอวีครับผม
ก็เป็นรองหน่อย
ครับคู่มือ
<laughs> รีโมท
ครับ
อ่ะ ตัวเครื่อง
ครับผมกล่องเราออกไว้
คล้ายๆเดิม หน้าตาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ ดูแล้วก็จะเหมือนเดิม
ครับ
เป็นกล่องเหล็ก
อ่ายังเป็นกล่องเหล็กอยู่
ตัวนี้อ่าเหมือนเดิม
สวิตช์ on off รีโมท
เขาเรียกห้ามรีโมท
ก็เวลาสั่งรีโมทค่อยกดผม
เวลาจะใช้ตัวไหนเราก็กดให้ให้
อ่า
ให้มัน
บุ๋มเข้าไป
บุ๋มลงไป
สั่งงานได้เลย
สั่งงานเฉพาะตัว
ครับผม
การใช้งานระบบการจูนการเซตเนี่ย ช่างดาวเทียมหรือช่างระบบ เอ็ม เอ ที วี เนี่ย
ครับ
จะชอบอย่างนี้เพราะอะไร ไม่งั้นก็สั่งงานไปแม่งทุกตัวเลย
ทีเดียว <laughs> ไปเลย
กำลังจูนจูนจูน
หายไปเลยบางที
จูนอย่างดีเลย หายหมดเลยอ่าอันนี้ก็สั่งงานทีละตัว
หาย ครับ
เขาเรียกห้ามรีโมท ไม่ให้ใช้งานรีโมท
ครับ
ยังมี เอ ซี outlet
ครับ
ต่อจากตัวนี้ไปต่ออีกตัวได้
ครับต่อพ่วงกันได้
ต่อพ่วงได้อ่า
ครับ
เหมือนเดิม
ครับ
Top สิบ เอช สองหนึ่ง อาร์ เอฟ ต่างกันที่ ซี พี ยู
อืมถ้าเป็น
ซี พียูตัวนี้เป็นหนึ่งกิก
ครับ
Top สิบ เอช สองหนึ่ง อาร์ เอฟ เอช ดี สองหนึ่ง อาร์ เอฟอาร์
โอ้
เอฟ plus อาร์ เอฟ บวก
ครับผม
จะเหมือนกันหมดต่างกันที่ ซี พี ยู
อ่า
ตัวนั้นตัวที่เราไอ้ Top สิบ เอช สองหนึ่ง
ที่ที่หมดรุ่นไปแล้ว
อาร์ เอฟ อะไรทั้งหลายเนี่ยเป็น ซี พี ยู ห้าหนึ่งสองแต่ตัวนี้เป็นหนึ่งกิก
ครับผม โอ้
ตัวนี้ก็พัฒนาตามทันสมัย
ครับ
ตามสมัยตามสมัย
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ มาเปิดดู
ครับผมอ่ะขออนุญาตใส่แว่นตาเครื่องมือมาแล้วขออนุญาตใส่แว่นตาแล้ว
ช่างหรอเอามาเครื่องมือมาแล้วเหรอ อ๋อเปิดดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
นะ
อันนี้บอกลูกค้าใช่ไหมให้ระวังอ่าแต่เราแกะเองก็ได้ไม่เป็นไรแต่ลูกค้าแกะระวัง
ครับให้ระวังให้ระวังถ้ามีการแก้แกะ ครับ
ลูกค้ามันแกะไม่ได้เลยโอ้บอกให้แกะระวังด้วยนะโอ้ไปสอนลูกค้าทุจริตอีก
ไม่ได้ห้ามเลย ห้ามเลย อย่าไปแกะอย่าไปแกะ
เออบอกลูกค้าอย่าไปแกะดิโอ้
อ้าวเฮียเปิดฝาแล้วครับ
ช่างหล่อนี่
เป็นไงบ้างครับเฮียเปิดออกมาแล้วข้างใน
ก็นี่ไง สวิตช์ปิดเปิดห้ามรีโมทอ่านี่
อ่า หน้าปัด
แล้วก็ power supply อยู่ในชุดนี้
ครับผม
อ่า
ฮะ
แล้วก็เมนบอร์ด
เมนบอร์ด
อันนี้กระป๋อง อาร์ เอฟ
ฮะ
สวิตช์ปิดเปิด
ครับผม
อ่า ตัวนี้ เอ ซี outlet ในกระสาย เอ ซี นะครับ
โครงสร้างเหมือนเดิมเมนบอร์ด
อ่าสร้างเป็นเหล็ก
ครับ
ระบายความร้อนได้ดี
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย นี่นี่นี่ตัวนี้ไง ตัวนี้ ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนมา
โซ่หน่อยโซ่หน่อยอ่า
อ่า จาก ห้าหนึ่งสอง
เป็นหนึ่งกิก
เป็นหนึ่งกิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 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 ทดสอบ
ครับ
ทดลองการตั้ง
ครับ
อาร์ เอฟ อะไร
ครับเมนูเป็นยังไง
นะ ต้องให้ช่างหล่อแล้วล่ะ
ครับ
งวดหน้านะครับ
เมนูเป็นยังไง อาร์ เอฟ
หมดหน้าที่ผม
ชัด เจนหรือไม่
อืม
ภาพเป็นยังไงก็คราวหน้า
อืม
เดี๋ยวผมจะตั้งตู้สักสิบช่องเราก็มาลองทดสอบกันดูอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนตัวนี้เป็นสินค้ามาแล้ว
อ่า
มาแล้วมาแล้วครับเอามาให้ดูว่ามาแล้ว
อืม
ครับ
ครับกล่อง
มีอะไรเสริมไหมครับเฮียเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
กล่อง ไม่มีละ
งั้นก็ฝากติดตามไอเดียกับเฮียเว้ง
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ